Glide for sixty meters after launching from Klombo's blowhole เราจะต้องบินเป็นระยะทาง หกสิบ เมตรหลังจากที่โดดตรงรูบนหัวของเจ้าคลอมโบ ที่ Oasis ที่ทรายปักไว้นี้นะคะ เป็นจุดที่ดีที่สุดในการทำ quest นี้ เพราะว่าเราสามารถหาน้องคลอมโบได้ชัวร์ๆค่ะ เพื่อนๆเห็นอีกฟากหนึ่งของน้ำไหมคะ นั่นแหละค่ะน้องคลอมโบตัวม่วงๆอ้วนๆตรงนั้นค่ะ อ่า น้องจะเกิดที่นี่ทุกตาเลยนะคะ คือทรายเข้าใจว่าใน map หนึ่งอ่ะมันจะมีคลอมโบได้หลายตัวมั้ง แต่ว่าจุดที่เกิดเนี่ยบางตัวมันจะเกิดไม่แน่นอน คือแบบมันเดินไปเดินมา แต่ที่บริเวณ Oasis นี้นะคะ เกิดชัวร์ๆหนึ่งตัว น้องอาจจะเกิดบนล่างซ้ายขวาก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ารอบๆนี้มีแน่นอน เพื่อนๆก็เดินมาหาน้องได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะบิวเพื่อปีนขึ้นไปบนตัวน้อง หรือเพื่อนๆจะขึ้นจากหางได้นะคะ แต่ว่าการขึ้นจากหางเนี่ย ถ้าน้องมันเดินไปด้วยอะค่ะ มันก็จะขึ้นลำบากนิดนึง หรือว่าช่วงที่น้องเดินขึ้นเนินบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้อะค่ะ บิวดีกว่า ง่ายกว่า เสร็จแล้วเพื่อนๆมาที่รูบนหัวนะคะ รูตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ทำการไปยืนบนรู แล้วเราก็จะกระโดดพอโดดแบบนี้แล้วนะคะ ก็บินเป็นระยะทาง หกสิบ เมตร เท่านี้เดี๋ยวก็จะผ่าน quest นะคะ ในการบินหนึ่งครั้งเนี่ยยังไงมันก็ถึง หกสิบ เมตรนะคะ เพราะว่าช่วงที่ร่อนมันแบบระยะทางมันได้เยอะอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึงใช่ไหมคะ ก็บินลงไปใหม่ แล้วก็โดดที่รูบนหัวใหม่เท่านี้เองค่ะ ถ้าใครมีของก็อย่าลืมป้อนน้องหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องเป็นเด็กดีแล้วเราก็น่าจะให้รางวัลสักนิดหนึ่ง และการป้อนน้องด้วยผลคอมโบนะคะ เราจะถูกนับ quest ด้วย Milestone เนี่ยจะได้เลเวลละ แปดพัน นะคะ โดยเพื่อนๆจะต้องป้อน ห้า อันต่อเลเวล Donate เป็นกำลังใจในการทำคลิปได้ที่ True Money Wallet หรือจะเป็น Prompt Pay ตาม คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ ใส่ไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ